ถิ่น เนาะ สังคมเกษตร ก็หายไป ก็จะเป็นสังคมอุตสาหกรรมเข้าสู่สังคมอุตสาหกรรมทำให้ผู้ปกครองแต่เฉพาะวิชาการอย่างเดียวเราก็ต้องดูแลในเรื่องของความเป็นอยู่ของเขาด้วย จึงเป็นที่มาของโครงการ Zero Dropout ของโครงการของตามนโยบายของท่านรัฐมนตรี มีเหาไหมทุกวันนี้ต้องดูแลถึงขนาดนั้นนะคะคุณครูเล็บดำไหม นะคะ
อายุยัง ไม่ย่างเข้าปีที่16นะเราจะประสานกับกศนคุยกับผู้ปกครองผมเรียกผู้ปกครองมาคุยว่าเด็กเป็นยังไงไม่มาเรียนอย่างนี้จะทำยังไงเราก็เลยจะต้องส่งต่อ
มัดไปเอายิงเอาโอ้หนักนะ กลับไปยังแท้
เพราะว่าหน้าแกนี่ เราได้แฟนมาเลยเพราะว่าเขามาส่งให้กินจังซี่นะ
ติดยังเอาติดยังเอา ติดยังคือบ่ไปเอา
ยายเป็นผู้ปกครองยายต้องมีหน้าที่เนี่ยมีหน้าที่ที่จะ
เอาลูกหลานไปเรียน
ส่งเสริมจูงใจให้ลูกหลานไปเรียนได้ยาย
อะไร อาจารย์เอ้ย
กับแม่มันเล่น
ยาย
ไปเด้อ
แข่งกีฬากับเพื่อน
คันเธอว่าไปพอที่ขี่รถมาหับเธออยู่หน้าบ้านแล้วก็โอ้ยมากูเลยได้บัด
อยากจะให้กระตุ้น ให้ เฝ้าให้ลูกหลาน
บอก
ไปโรงเรียน
พอรอสู้มือนะเขาตื่นขึ้นมาไม่ได้หนึ่งได้นั้นไม่ได้ย่ายไหนแตงให้เงินกับแตงให้
บัดนี้ บัดนี้ยายให้เขาหัดเฮ็ด
เงินไปว่างใส่โต๊ะ
ให้เขาหัดเฮ็ดงานยายก็ต้องเฮ็ดให้ ให้เขาหัดเฮ็ด
มันแมนอยู่บอก
แม่นก็ลองเฮ็ดแบบฝึกมาตัว
ต้องฝึกต้องฝึกค่ะต้องฝึก
แมนอยู่แมน
ฝึก
มันเป็นอนาคตของหนูได้ลูกต่อไปไม่มียายหนูต้องทำเอง
ต้องฝึก ถ้ายายไม่อยู่ด้วยหนูจะทำเองไม่ได้แล้ว
เออหนูต้องทำเองนี่ลูก
ต้องฝึกให้เขาเฮ็ด
เออ
เขาก็เหมือนพมเลยครับแต่ว่าเขาตั้งอยู่โรงพยาบาลเขาสามารถออกอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้ได้พวกรถเข็นวีลแชร์ walker แต่ถ้าเขา
เราเท่าที่เราทำได้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของทุนการศึกษาเราก็จะมีทุนมาเรื่อยๆ
จังหวัดเราจะมีอยู่ 4 เขตประถม 1 เขตมัธยม ที่เป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตนะครับกลุ่มส่งเสริม
เขาก็จะมีเงินให้ประจำ ก็จะเกิดจากการคัดกรองจากทางคุณครูประจำชั้นอย่างเงี้ยก็จะมีทุนสนับสนุนเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเป็นกังวลเรามีหน้าที่เราทำหน้าที่ ไว้ พ่อหัวไว้
เรียก จำไม่ได้เลย
พอถึงแล้วถึงแล้วนี่ เดินลงไปอีกอ๋อนี่ไงนี่ไงนั่งอยู่นะน้องอยู่นั่นไง มาหลายตัวเนี่ย มีกี่ตัวกัดไหมนี่
ไปก็จะล่มลืม
หมาน้อยกัดไหมลูก ไม่กัดใช่ไหม ปังปอนเป็นไงมั่งสบายดีไหมลูก สบายดี คิดถึงเพื่อนไหมลูก
อยากไปหลายอยาก
คิดถึงเพื่อนอยาก คิดฮอดครูบ่ลูก ครูไปเอา อยากไปโรงเรียน
ไปหลาย
ค่ะสำหรับนักเรียนโรงเรียนบ้านเชียงพิณนะคะที่เราได้เจอปัญหาก็คือนักเรียนมีลักษณะเสี่ยงในเรื่องของการที่จะ เข้าเรียนในระบบนะคะก็คือโรงเรียนได้ดำเนินการด้วยการค้นหานะคะค้นหาติดตามแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนักเรียนด้วยการนำการเรียนมาให้น้องนะคะโดยคุณครูประจำชั้นจะทำใบงาน on hand นะคะเพื่อมาส่งให้กับนักเรียนสัปดาห์หนึ่งนักเรียนจะไปรับใบงานนะคะจากคุณครูเนี่ยอยู่2วันนะคะจากนั้นเราก็จะคอยติดตามนะคะตรวจงานนักเรียนคอยติดตามให้ความช่วยเหลือนักเรียนโดยผ่านครูประจำชั้นนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นโครงการนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการ ช่วยเหลือนักเรียนที่มีความเสี่ยงในเรื่องของการเรียนการสอนที่จะหลุดจากระบบเราต้องการที่จะให้นักเรียนเราได้มีโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมและก็ทั่วถึงนะคะแล้วก็ตรงกับความต้องการของผู้เรียนได้อย่างเหมาะสมค่ะ
เดี๋ยว ต่อไปนี้นะครับ คุณครูจะให้ปังปอนมาโรงเรียน2 วัน เป็นวันจันทร์กับวันศุกร์โอเคไหมลูก วันจันทร์มาทำอะไร วันจันทร์มารับใบงานจากคุณครูทุกคนเนาะแล้วก็คุณครูก็จะสอนด้วยว่ามันใบงานมันทำยังไง ให้ปังปอนเนี่ยแหละ นั่งเรียนอยู่ห้องคุณครูเหรียญทองเลย เนาะจะได้ไม่ต้องขึ้นมา มันจะได้ไม่ต้องลำบากมันใกล้ห้องน้ำด้วยเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละพระเอกอยู่หัน
ก็จะแจกใบงานให้เนาะแล้ววันศุกร์ให้คุณตากับปังปอนมาส่งงานเนาะแล้วก็เราก็จะตรวจสอบใบงานด้วยนู่นนี่นั่นด้วยตรวจงานด้วยว่าปังปอนทำได้ไหมนู่นนี่นั่นได้ไหมถ้าไม่ได้หรืออะไรยังไงคุณครูก็จะสอนเสริม
เออ
วันจันทร์ก็เอาไปตรวจเนาะ
วันจันทร์ก็ตรวจแล้วก็
อืมวันศุกร์ ค่อยเข้าไปวันศุกร์เนาะ
รับใหม่
แล้วก็น้องน้องวันจันทร์วันเสาร์อาทิตย์น้องก็สิมีเวลาอยู่กับงานเนาะ
งั้นเริ่มวันศุกร์นี้นะครับเนาะศุกร์นี้ไปโรงเรียนเนาะ